สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาดู สวนน้ำท่วมสวน ฝนตก เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนดูดูน้ำเข้าไม่ได้แล้วครับจมเลยครับ เดินเข้าไม่ได้จมต้องต้องเดิน ตรงไหนที่มีหญ้าครับ นะจมแล้วครับเนี่ยดูดูจมแล้ว สวน น้อยหนา ดูน้ำ ปีนี้ฝนดี ตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ เป็นดินทรายเวลาเราเดินมีน้ำมันก็จม จมเท้าเลยครับ ดูน้ำ น้อยหนาปลูกหนึ่งปีก็เริ่มออกดอกแล้วเริ่มมีดอก ปีหน้าก็ ก็จะให้ผลผลิตแล้วปลูกปีเดียวเองครับเนี่ย ดีนะครับที่ทำคูให้มัน ถ้าไม่ทำคูก็น้ำท่วม ทำคูดินเอาไว้ ต้นนี้ออกดอกแล้วนี่ เดินยากหน่อยครับ สวน ชะอมก็โดนน้ำท่วมเลยนะแต่ท่วมไม่เยอะ ก็ทำคูดินให้มัน น้ำก็เลยท่วมไม่ถึงโคน น้ำครับ ถ้าไม่ตกลงมาสองสามวันก็แห้งแล้วเนี่ย ดูน้ำครับปีนี้น้ำเยอะ มาดูข่ากันหน่อยนะครับข่าก็ มีน้ำท่วมขังครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกอีกสองสามวันก็ลดแล้วถ้าฝนไม่เพิ่มขึ้นมาอีก เพราะดินทรายมันจะ ซึมลงเร็วกว่าดินชนิดอื่นๆ อันนี้มะขามเทศเพิ่งปลูก ก็ปลูกแซมกับข่า แถวนี้ก็มีสิบกว่าต้น ดูน้ำครับ มันตกมาเยอะแยะเลย ตกทั้งวันทั้งคืน ดูพุทราที่ปลูกเอาไว้ เพิ่งปลูก ได้ประมาณสักสองเดือนนี่แหละ น้ำขัง ต้นเล็กๆก็ยัง มีดอกนะ อันนี้พุทรา ทาบกิ่ง ต้นโตก็ดอกดก น้ำเยอะแยะเลย ตัวนี้คือพันธุ์เผือกหวานครับเผือกหวาน เพิ่งได้พันธุ์มาประมาณสักสิบต้นนี่แหละ ก็ปลูกยากหน่อยครับเผือกหวาน เพิ่งเพิ่งเอามาเพาะพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ เผือกหวานนี่จะแกง ต้นได้ แล้วก็ หัวก็เอามาทำอาหารได้หลายชนิดครับ ทำเป็นขนมหวานก็ได้ทำเป็นแกงก็ได้ หรือจะต้มกินก็ได้ครับเผือกหวาน ใช้ได้ทุกส่วนครับ เดี๋ยวปีหน้าจะขยายพันธุ์ ต้นนี้ลิ้นจี่ ถ้าไม่ทำเนินดินก็โดนน้ำท่วมไปแล้วครับ ดีหน่อยที่ทำเนินดินขึ้นมากันน้ำท่วมโคลน ลิ้นจี่นครพนมหนึ่ง ใบใหญ่ลูกใหญ่ น้ำกำลังไหลลง ไปที่ต่ำ ต้นนี้ก็ลิ้นจี่จักรพรรดิครับทำเนินดินเอาไว้ น้ำก็ท่วมไม่ได้ เมื่อปีกายเนี่ยปลูกเงาะอยู่ตรงนี้แหละน้ำมันท่วมเลยตายไป ก็มาเอาลิ้นจี่แซมแล้วก็ทำ คูดินขึ้นมาน้ำเลยไม่ท่วม น้ำกำลังเริ่มไหลลงที่ต่ำ มีลิ้นจี่จักรพรรดิ อันนี้พุทราสามรส เริ่มออกดอกพุทราสามรสครับ มีประมาณสักยี่สิบต้น ฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมาอีกแล้วครับเนี่ย ก็รีบ เอาน้ำออกจากสวนให้มันแห้ง เดินก็จมเท้าเลยครับ ปีนี้น้ำเยอะจัง